มณฑลจักรวาลหรือศูนย์กลางของจักรวาลในพุทธศาสนานิกายมหายาน
อันนี้เป็นใจกลางเมืองเลย ที่เหลือนะคือวัดทั้งหมด
ถ้ำเขาทวรัตน์ เป็นศาสนสถานสำคัญ
เป็นวัดฮินดูกับวัดพุทธ
ภายในปรากฏภาพสลักสมัยทวารวดี
วัดของฮินดูอายุ900 ถึง 1,000 ปี
ครับ
ครับจุดเด่นจะอยู่องค์น้องครับองค์น้องมีทับหลัง
อ่า
อุมามเหศวรนะครับซึ่งว่า
โอ้ตรงนี้เป็นน้นด้วยนี่วะ เป็นแนวน้นเลย
อันนี้อะไรนะ
ไม่ได้
ฮินดู
ได้ฮินดู
ฮินดู อันนี้ฮินดู ทางศาสนาฮินดูแต่ตรงนั้นเป็นทางศาสนาพุทธ ซึ่งฮินดูจะมาสร้างหลังจาก ศาสนาพุทธ เสื่อมลงไปประมาณ500 ปี ใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้เป็นทางไปเนาะ เป็นทางไปเลย
กลายเป็นน้นเลย
เออ เนี่ยอิฐแบบไอ้หินเนี่ยแบบเดียวกันกับที่พนมรุ้งเลย
น่าจะ
น่าจะอยู่800,000 กว่า
โอ้800,000เลย
ส่วนแพงอยู่ที่แบบ
อ๋อแพง
ไหนลองสตาร์ทสิ
ลองสตาร์ทได้อยู่
จะเบรกก่อนนะพี่
ไม่ต้องเบรกครับ เกียร์ก็เหยียบเป็นคันเร่งก็ออกแล้ว
อันนี้คือสตาร์ทแล้วใช่ไหมพี่
ครับไข่เกียร์เดือนหน้า
อยากจะครับไหม
คันเร่งก็ออกเลยลงเบรกหรือยัง
ไปแล้ว
ลงเบรกมือหรือยัง
เบรกมืออยู่ไหนพี่อ๋อ
ไปแล้ว เดี๋ยวมาเปลี่ยนเวลาตกงานก็มาขับรถนี้
โอเคเลยครับ
ค่ะก็เองก็ ถ้าต้องขอทางการท่องเที่ยวกันได้เลยนะคะเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะในส่วนของอุทยานจะขึ้นทะเบียนแล้วก็ดูแลโดยกรมศิลปากรส่วนที่เรากำกับลงทะเบียนตรงนี้ใครที่มารวมค่ะจะอยู่ที่ 2,889 ได้
เขา คลังนอก อุทยานประวัติศาสตร์ ศรีเทพ เมื่อกี้ที่เราไปตรงโน้นเป็น เขาคลังในแต่นี้เป็นเขาคลังนอก ตรงนี้จะใหญ่กว่าที่เราไปมาเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นทางศาสนาพุทธ ที่เขาคลังนอกเขาจะมีทั้งศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูอันนี้เป็น เขาคลังนอกโบราณสถาน
ตั้งกล้อง
เป็นเจดีย์ในพุทธศาสนาใช่ สมัยทวารวดี ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตั้งอยู่นอกเมืองโบราณ ศรีเทพด้านทิศเหนือมีขนาด กว้างยาวด้านละ64 เมตร ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเมื่อกี้ที่เราไปดู เขาคลังใน
เนี่ยเกียร์ประกายแค่
อันนี้เป็นบันไดขึ้นเวลาเขาทำ ทางศาสนากิจ ดูอิฐแต่ละก้อน น่าจะเป็นยุคเดียวกันกับสมัย ทาง เขาพนมรุ้ง กับ ปราสาทหินพิมาย เพราะลักษณะก้อนหิน คล้ายกัน อันนี้เป็นมีการอธิบายเกี่ยวกับการขุดศึกษาทางโบราณคดีโบราณสถานเขาคลังนอก วันนี้ มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หล่มสัก 5 จุดเช็คอิน เสียดายวันนี้เป็นวันจันทร์ซึ่งเขาปิดทำการเราตรงกับวันที่เขาปิดทำการพอดี เสียดาย ที่นี่มีตลาด ริมน้ำไทยหล่มด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก็จะมีตลาดน้ำแต่ วันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ เทศบาลเมืองหล่มสัก อันนี้คือ อนุสาวรีย์ของ พญาสุริยะ อะไรเนี่ย พญาสุริยวงศามหาภักดีเดชชนะสงคราม เจ้าเมืองหล่มสัก ตอนนี้เรามาเดินที่สะพานตรงนี้จะมี อะไรเนี่ย สมสัตว์ต้องลองอ๋อตรงนี้จะเป็นถนนคนเดิน ถนนคนเดินไทยหล่ม อันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไป ในช่องถนนคนเดินตรงนี้ดูว่าเขามีอะไร มีการเพ้นภาพ ตรงนี้มันติดเต็ม ของแม่น้ำหล่มสัก ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำ ก็จะเป็นเพ้นภาพประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ข้างล่างก็จะมีข้างบนจะเป็นร้านค้าขายอะไรต่ออะไรนี่แหละนั่งกินได้ ส่วนข้างล่างก็นั่งกินได้ด้วยและมีเรือให้เราด้วย มีเรือพาย สงสัยพายวางไว้เฉยๆดูท่าทางไม่น่าจะพายได้ อาจจะขายของกินน่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อนุสาวรีย์ พ่อขุนผาเมือง อันนี้อนุสาวรีย์ อันนี้คือ ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ด้วย พิพิธภัณฑ์ของพ่อขุนผาเมือง นี่จากจุดสูง จากมุมสูงของอนุสาวรีย์ เราเห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้ นี่สามารถเดินได้ รอบทิศเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดผาซ่อนแก้ว ซึ่งอยู่บนยอดเขา สวยงามมาก
ธนานางสาววิมล สิมะพันเด็กชายพัชรพล นามสกุลอะไรเนี่ย ต่อรมลำนะทำบุญสร้างโบสถ์100 บาทเจ้าค่ะ สาธุ เงินใส่ตู้สร้างโบสถ์อ่านหน้าตู้สร้างโบสถ์ เมทนาคุณบุญยริศสร้อยสิงห์และครอบครัว ทำบุญสร้างอุโบสถเป็นจำนวนเงิน
ตอนนี้รอบๆบริเวณ รอบ
130 บาทเจ้าค่ะสาธุสาธุขุอโมทนา
ๆสวยงามมาก สาธ ตอนนี้เราดูบรรยากาศรอบๆไปนะ สวยงามมาก ตรงนี้เป็นลานกว้าง บรรยากาศดีมากๆเลย อ๋อ นี่เราขึ้นข้างบนได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ขึ้นมาชั้นบนละ ชั้นบนของ พระธาตุ วัดพระธาตุ อันนี้เรามองวิว อันนี้มันมีขึ้นได้อีกแต่ว่าเขาปิด ไม่ให้คนขึ้นละ เดี๋ยวเราไปดูข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โหสวยมาก อ๋อมีพระ ทุ่งกังหันลม